ຂຶ້ນນະແມ່ ຕົກເລີຍ.
ລ້ຽງຄວາຍມັນເປັນຝຸ່ນນະພີ່ນ້ອງນະ ປະມານ 4 ໂມງປາຍ. ມາ ມາ.
ໂອ້ຍ ຖ່າຍ ຖ່າຍ ທຳໄມເບິ່ງ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ສາມີກໍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເຮົາຍ້າຍຄວາຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາຊິຍ້າຍຄວາຍ ຍ້າຍຄວາຍຈາກນາເມະເຖົ້າໄປນາຫ້ວຍກະສະອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຍ້າທາງນັ້ນແມ່ນເດີ່ນນັ້ນແມ່ນເຫັນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງນະ. ເຮົາກໍຊິຍ້າຍກັບໄປຫ້ວຍກະສະຄືເກົ່າແລ້ວນະເນາະ ໄປນາໄກຄືເກົ່າເນາະ. ຍ້າຍໄປຍ້າຍມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາຍກະເນາະ ເດີ່ນຫ້ອມນະ ບ່ອນເລີຫຍ້າໝົດ ເຮີຄວາຍກິນ ນີ້ມີຫຍ້າເຮີຄວາຍກິນແລ້ວກໍຍ້າຍນະ. ມື້ນີ້ແມ່ນກະທີມງານສາມເອື້ອຍນ້ອງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຍ້າຍຄວາຍເນາະ. ເປັນແນວເລີນັ້ນ ດຽວກະເຮົາກະໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະ.
ນີ້ກໍຄືທີມງານຍ້າຍຄວາຍຂອງເຮົາມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄວາຍເຮົາກໍຫົກໂຕເນາະ ຄວາຍແມ່ໃຫຍ່ສາມ ຄວາຍນ້ອຍສາມ. ນ້ອງຊາຍຫຼ້າ ນ້ອງຊາຍສົມຈິດ ເຮົາເປັນຄົນຈູງ ນ້ອງຊາຍບຸນມີກໍໄລ່ນຳຫຼັງເນາະ.
ໄລ່ຄວາຍໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ້ານມາລົງເຂົ້າເຂົານະ. ມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາໄລ່ໄປຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນຫາກະ 8 9 ໂມງນະ.
ມື້ນີ້ອາກາດຊິຮ້ອນໆ ອ້າວໆ ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນສາຍໆ ນະ. ດີທີ່ແດດບົດແດ່ເນາະ ແຕ່ວ່າອາກາດເຍີະອ້າວໆ ຈັກໜ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ. ຄວາຍເຮົາກໍແບບວ່າເຍີະແມບນ້ຳນຳທາງເລີຍລະ. ສ່ວນພາບບັນຍາກາດໂດຍລວມກໍຖືວ່າດີມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອາກາດແຈ່ມໃສດີນະ.
ມື້ນີ້ກໍບັນຍາກາດແບບວ່າຄຶ້ມແດ່ແດດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນຳທາງກໍຂຽວສຸດທາງພີ່ນ້ອງເນາະ ທັງເຂົ້າທັງກົກໄມ້ໃບຫຍ້ານະ.
ຄວາຍເຮົາກໍແບບວ່າຢາກກິນຫຍ້າໄປນຳທາງຢູ່ນະ.
ໄປຄືເຂົ້າເຂົາຈັກໜ້ອຍມີໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າຢື້ເສື້ອໂລດ. ເຮົາກໍຕ້ອງກຳກັບແຫ່ກົ້ນຢູ່ນະ ໃຫ້ມັນກັດເຂົ້າມີໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ແມ່ນເຂົ້າຊອງແລ້ວເນາະ ຄັນກັດກໍແມ່ນເສຍຫາຍເລີຍນະ. ຄັນຖ້າເຂົ້າຍັງມີຊອງນະ ຖືວ່າກັດແລ້ວມັນຊິປົ່ງໃໝ່ເນາະ.
ລາມໄປນຳທາງພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງມີຫຍ້ານະ.
ນ້ອງຊາຍເຮົາກໍແບບວ່າທັງຈູງຄວາຍທັງຟັງເພງໄປພ້ອມພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ອາລົມດີ ເພິ່ນມັກຟັງເພງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພງກໍເພງພາສາເນາະ. ມາຮອດບ່ອນໂຄນີ້ແມ່ນເຮົາຈູງລົງຮ່ອງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາຍມີໄຕ່ໂຄນະ. ບ່ອນເລີມີໂຄກໍແມ່ນພາລິເນາະ.
ອ່ະ ບາດນີ້ ນີ້ ເອົາແມ່ນມີ. ເພີ່ມກິນຫຍ້າດອນນີ້ກ່ອນນີ້. ໂອ້ ທາງນີ້ແມ່ນລຸງເພິ່ນກຳລັງກ່ຽວຫຍ້າໃຫ້ຄວາຍເນາະ. ເພິ່ນກ່ຽວໃສ່ສອບແລ້ວກະເພິ່ນມັດໃສ່ໄມ້ແບບນີ້ ແບະຫາບໄປໃຫ້ງົວນະ ໃຫ້ງົວຄວາຍເພິ່ນເນາະ.
ตอนนี้แม่นควายก็เอามาฮอดหน้าเรียบร้อยพี่น้องนี่ มาฮอดแล้วเพิ่นก็หากินหญ้าแซวๆเลยเนาะ
สวยนะ โง่แล้วนี่
10 โมงละ
หลังจากที่เอาควายมาฮอดแล้ว เราก็มาหาขุดจิหล่อกับทีมงานเฮา สาวปองแป้งเพิ่นกับนางลาเนาะ ผู้หนึ่งก็หิ้วของนะ ผู้หนึ่งก็ขุดเนาะ
อันนี้แผนกถือของเนาะ ถือกระต่า นี่เนาะ มาพี่น้อง ขุดจิหล่อนี่นะ โอ้ พุ่งโป๊ะนี่ ชื่อพุ่งถือจิหล่อดิ <laughs>
แม่นบ่
นี่ครบ หาขุดจิหล่อ นี่พี่น้อง จิหล่อเฮากะ นี่พี่น้อง จิหล่อเฮาได้แล้วนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเด็ดก้าวเด็ดตีนมันออกเนาะ นี่ เดี๋ยวมันดีด เดี๋ยวมันไปนะนี่ เอาของมา งานเจอของพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดู ได้หลายช่ำเลยละ โอ้ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ไปแล้ว
ใจก็
ได้หลายตัวเติบแล้วเนาะ นี่ มือเฮา ขุดเลาะมือพี่น้องบัดนี้ ไปยัง ทีมงานเฮามื้อนี้
จิหล่อที่เฮาขุดได้ในมื้อนี้ก็หลายเติบพี่น้องเนาะ พอกินอยู่นะ เฮาสิเอามือโคเนาะ
มื้อนี้แม่น อาหารเที่ยง ตำถั่วกับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย สุดยอด มา มา
ฮ้อน เทียบ ทางก็หลาย คนมาอยู่เบิ้ง
แล้วต่อมาก็แม่นมากินส้มพี่น้องเนาะ ส้มมะขามนะ
ทางควายของเฮาก็แม่นเพิ่นก็กินหญ้าพี่น้อง เอามาฮอดแล้วก็ปล่อยล่ามเลย ก็หากินหญ้าแถวเดิ่นเนาะ หญ้าก็โป่งใหม่โป่งอ่อนๆ เลยนะ ถืกใจควายเฮาเลยเนาะ
ควายน้อยเฮา ตอนแลงมาก็แม่นควายเฮาก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ ท้องสวดเลย ท้องสวดเลย
ตัวนี้ยังอิ่มคักพี่น้องเอ้ย ตอนแลงแม่นลงถางหญ้ายางพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นเบ้ยางเฮาพี่น้องเนาะ เฮาก็ถางหญ้าบริเวณอ้อมๆ แล้วก็เอาหญ้ามาปกเงาไว้นะ หญ้าสวนยางเฮาก็ฮกๆ พี่น้องเอ้ย เทสองเทื่อนี่แล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ ฮอบนี้แม่นถางเอาเนาะ ถางแล้วก็เอาหญ้าที่เฮาถาง ที่เฮาตัดมานั้นปกเงามันทุกคน แดดฮ้อนแล้วก็นั่งพักอยู่ฮ่มกกมันต้นนี่พี่น้องเนาะ ถางหญ้ายางพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะ แดดฮ้อนแล้วก็เฮามาพักอยู่ฮ่มก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำๆ มาแม่นเฮาก็ผูกควายพี่น้อง มื้อนี้แม่นเฮาผูกบ่อนนี้เนาะ เพราะเพิ่นบอกว่าผูกโพดนี่ไว้อย่าปลูกผัก ปลูกโถ่ ปลูกแตง พี่น้อง ไว้กินเนาะ เลี้ยงควายมันเป็นฝุ่นนะพี่น้องนะ ประมาณ 4 โมงปลายเฮาก็ผูกควายแล้วเฮาก็เมือพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นเฮาสิเมือขี่รถนำป้าเนาะ ควายเฮาก็กินหญ้าอิ่มแล้วก็ท้องโซนขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็เมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว เพราะว่านาเฮาไกลนะ กะเมือตั้งแต่ 4 โมงพี่น้องเอ้ย คือสิฮอดเฮือนนะ นี่ก็คือหมูเฮาพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาก็แตนตอดพี่น้องเอ้ย ตาตุ๊บ
เอาผ้าไว้นี่
มือมันเกยนะวันนี้นี่
กินเท่าไหร่ กินเท่าไหร่ แต่งตังที่ไม่ยายังมีโบงกันแล้วมึนมึน
ทางนี้มันกำลังผูกงัวเนาะ งัวเถิกใหญ่พี่น้อง งัวน้อยก็มีตัวตุ้ยๆ ใหญ่ๆ อันนี้ก็ถอยรถมือกันเลยนะพี่น้อง รถโดยสารเฮา
โชว์จะเด้อตา น้ำแต่งกันได้ แล้วก็บอกว่ามา หน้าละ
ผู้โดยสารขึ้นรถเพิ่ม
พักตัว
เยียบเยียบเยียบ ไปชึงมันฆ่าให้ไปแล้วฆ่า ฆ่าชึง ฆ่าชึงก็อยู่แหละ
ทางไม่ได้ผู้ชอยเลย
อ๋อบ่ย่ามือ
มาผู้เดียวนะคุณเจ้าเอารถมาผู้เจ้าที่น้ำ
โอ้ยรอดแล้วเจ้า เก็บยาโอนอ๋อเจ้าว่าใครเนี่ย อ่ะพี่โก้ย เออ พร้อมเดียวนี่ โอ้ยขี่เลยแล้วของเร็วไปทาง ขึ้นนะแม่ตกเลย
โอ้ทีมงานแก้เชอ
ไปถึงเป้าแล้วเก็บเอ้ย
เลิกที่นี่ โอ้ตายแล้ว
ระวังตกท่อเด้อหำเอ้ย นะ ข้างหลังนี่มันอีตก
เออ ຊັ້ນแหละ ຊັ້นแหละ
ขึ้นรถกันเด้อ สาวได้กี่ล้อ เออ ไปเลย ย่าน้องแดงอยู่ รถโดยสารค่ะแล้ววันนี้
ทางยากเนาะ โอ้ย ได้อยู่ เก็บไว้เพื่อไหมล่ะ แน่ ค่าแล้วพี่น้องบัดนี้ ทางยากพี่น้องเนาะ
ไป ไปใกล้
มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ จากที่ลงแต่รถแล้วก็ย่างต่อพี่น้อง ฮอดบ้านมันตะเว็นตกดินแล้วเนาะ ย่างไปย่างมา เฮ้ย ฮอดเฮือนแล้วก็มืดมา มืดมาแล้วพี่น้องเนาะ